สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามามามา มากินบักทันกับพี่แหลมจ้าบงบกพุ่นน่ะ ป๊าด หวยกำลังเป็นตาแซ่บพี่น้องเลยสวมดีดี ขั้นใดมีกะปิมาจำโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีครั้งหนึ่งจ้าพี่น้องวันนี้พี่แหลมมีก็อยู่กันที่หาดสวรรค์จ้าพี่น้อง นี่จ้าบรรยากาศของหาดสวรรค์ตำบลนาหว้าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แหลมมีมาหยังวะเตี้ย มาเที่ยวหลังปีใหม่จ้า เรากับพาพี่พาน้องของอีสานรีวิวเฮาเนี่ยมาเบิ่งบรรยากาศหาดสวรรค์พร้อมจ้าแล้วก็นี่ตอนนี้พี่แหลมก็พอแล้ว นับว่างหันได้สามสิบห้าตัวจ้ะพระวัด อันบ่แน่ใจว่าควายฝูงนี่เป็นควายของเอื้อยน้องรักบ่ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปหลังๆก่อนๆนั่นนะตั้งแต่สมัยสองปีที่แล้วพี่แหลมมีกับพระวัดก็พากันมาถ่ายคลิปของเอื้อยน้องรัก ตอนนั้นเรามีควายอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัวเนาะพระวัดเนาะควายฝูงนี่ก็อยู่นี่แหละตรงข้ามกับนาเรานี่แหละ <laughs> จ้ะ
ตอนนี้ยังบ่ถึงหาดสวรรค์
ยังบ่ถึงยังบ่ถึงพอดีพี่แหลมมีเห็นควายน่ะก็เลยตื่นเต้นโอ้ยดีใจหลายเห็นควายแล้วสันดอกก็เลยจอดเบิ่งกับพระวัด
โดนๆก็ค่อยเห็นควายหลายตัวเนาะ
จ้ะ มาแวะกินหมักทันพร้อมพี่น้อง
เจ้
ครับแซ่บ
มารับทัน
พระวัดจ้า
ค่ะ
มารอบนี้ มีแต่ตัวงามๆเนี่ยควายน่ะ เขาไปเบิ่งใกล้ๆได้บ่
จะตื่นบ่ล่ะ
บ่รู้คือกันนี่ไหม อยู่ข้างกกกระเดานี่ไหม พี่แหลมเห็นควายตัวนึงงามๆเขามันงามๆแบบพระวัด ย่างมาย่างมาเร็วๆ พี่น้อง กินบักทันน้ำกันจ้ะแซ่บๆเอาบักทันกงนี่คือแซ่บแต่พระวัด <laughs> เอาเพิ่นก็เลี้ยงสำบายแต่เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นปล่อยไปบ่ทั้งเนี่ย แล้วก่อนนี่เอ้ยน้องรักแล้วสิขี่รถเก๋งมาเลี้ยงควายเลย อืมเพราะว่า ควายตัวนี้คืองามแต่ โอ้ยมันมีลูกควายด้วยคุณน่ะ ขนกำลังปุกปุย เสียดายเนาะเพราะว่าบ่ได้พ่อเจ้าของเพิ่นเนาะ จ้ะ
อันนี้ก็เป็นฝูงควายปานกลาง
จ้ะ
บ่หน่อยบ่หลายครับ
บ่หน่อยบ่หลาย
ประมาณเท่าใดก็สามสิบห้า
สามสิบห้าโตนับได้ว่าหั่นน่ะเพราะว่า
จ้า
จ้ะแต่ว่าเราก็ดึงเฮาอยู่เด้
ครับบ่
บ่ตื่นบ่ตื่น
บ่ตื่นคนปานใด
นี่
แต่ว่าก็บ่กล้าลงไปใกล้
จ้ะ
เพราะว่า
สังเกต
จ้ะ
ยันยันเราตื่นเฮา
แม่น
ยันเราแล่นพากันแล่นหนีแล้วเพิ่นสิให้เฮาว่าว้ายมาไล่ควายข่อยติบัดสิว่าอีกเพราะว่า
ว่าแล้ว
เพราะว่าพี่แหลมนี่มางวดนึงสองปีที่แล้ว
จ้ะ
<laughs> มาวันนี้ว่าสิไปเล่นน้ำเพิ่นพะนะ ไปจอดรถตันทางควายเพิ่นเพิ่นให้ให้เลยลาบแต่พุ่นละมานะ วันนี้ก็เลยไปอีกรอบนึง ไปไปว่าสิไปเบิ่งทางพุ่นเนาะเผอิญเพิ่นล้อมนั่นแหมเพิ่นล้อมลวดอันที่มันเป็นไฟฟ้านะวันนี้เอารถกระบะน่ะไปขีดอันเฮ็ดลวดน้ำเพิ่นขาดอันแหมเพิ่นก็ให้ควายอีกแต่พุ่นมากเลยบ่กล้าเลยจ้ะ
ชีวิตของอัน
แต่ยังว่าแต่ยังมา
ชีวิตของยูทูบเบอร์
<laughs> ชีวิตของยูทูบเบอร์ย้อนอยากได้ภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนี่ล่ะจ้ะบ่ได้เว้าสู่ฟังจ้าเที่ยว่ามาแล้วก็หัวควันเจ้าของ
แล้วมี
<laughs> จ้ะ
หญ้าก็ บ่ยาวหญ้าเหี่ยน
จ้ะ
แต่ควายก็กินดี
หีดดีดี
จ้ะ
หีดอยู่ตับตับตับอยู่พุ่นน่ะ
อยากเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเด้เนาะ
เนาะ พี่ละมีสังเกตเห็นสีผิวของควายมันสิเปลี่ยนออกดำแดง แดงแดงดำแดงจักหน่อยแหมเพราะว่าสงสัยเป็นน้ำน้ำเนาะเพิ่นว่าน่ะ
จ้ะ แม่นอยู่
จ้ะ มันมันสิได้ลงน้ำพุ่นล่ะพี่น้องเห็นบ่ พูดอันนั้นก็คือหลังเขื่อนนั่นน่ะจ้ะ เป็นเขื่อนอุบลรัตน์ของจังหวัดขอนแก่นเฮาน่ะอยู่หลังเขื่อนอยู่ทางพุ่นสิเป็นหน้าเขื่อนทางภูเขาพุ่นน่ะ
จ้ะ
จ้ะแล้วก็เพิ่นก็สิมีแพหลายหลายพุ่นน่ะแพออกหาปลา
ฝากทั้งพุ่นจะเป็นอำเภอหยังเกาะ
อำเภออุบลรัตน์จ้ะ
ครับอำเภอน้ำพองติ
แม่นค่ะ เพราะว่าเห็นควายน้อยตัวนึงมันนอนอยู่หั่นบ่
จ้ะ
แม่นควายน้อยอยู่เด้เนาะบ่แม่นหมาเด้เนาะ
ควายน้อย
เอามันติงคิงบ่พะวัด
เตียงอยู่เตียงหูอยู่
ใส่ใส่เบิ่งดู
เดี๋ยว
เอาเราเป็นหยังเราคือบ่โอ้โอ้เนี่ยได้ติงแล้ว
มันเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดควายน้อยก็เลย พักผ่อนนอนหลับ
โอ้มา
มันบ่ได้เป็นหยัง
มาน้ำแมงสิเตี๋ยหึ
จ้าเพิ่นอาจจะบ่มีเวลาไปอนุบาลอยู่คอก ก็เลยเอามากับฝูงใหญ่เลย
จ้ะ
คนเลี้ยงอาจจะ มีหน่อยบ่มีคนเบิ่ง
จ้ะ <laughs> เขาเขามันขึ้นจังซี่ดีดี โอ้ยอยากไปเล่นกับควายแหม แต่ว่าหั้นเกรงใจเจ้าของควายเพิ่นแหมจ้ะ
แม่นอยู่
อันย้านเพิ่นว่าเฮามาอั่น กวนควายเพิ่นจังซี่แหม <laughs> ควายกำลังกินหญ้า
ควายเพิ่นกำลังกินหญ้าดี
เฮาสิแล่นแตกกันเลี้ยวซั่นเลี้ยวก้อยสิมีเงินค่านี่ให้เพิ่นบ่เนี่ย
คันซั่นแล้วแม่
จ้ะ
เฮาลองไปเบิ่งอยู่ที่ เอ่อหาดตะวันว่า
หาดสวรรค์เนาะ
ว่าเพิ่น
ว่าสิมี ฝูงควายอีกบ่จั่งซี้บ่
จ้า
อืม
ไปลองเบิ่ง
จ้ะถ้าบ่มีเราก็จั่งค่อยสิกลับมาเล่นกับควายฝูงนี้อีก
จ้า
แต่ว่าตอนกลับมาอาจสิบ่เห็นเด้เพราะว่าเราสิไปกินหม้องอื่นแล้วจั่งซี้นะ
แม่นเลย
ปกติเพิ่นเลี้ยงอยู่แถวนี้คือเพิ่นสิปล่อยไปตามสบายใจของมันจั่งซี้นะ
ก่อนเข้าคอกก่อนน่าจะเอาลงน้ำก่อน
แม่นจ้ะ แม่จ้าสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะแม่ ไปแล้วบ่เห็นควายว่างหันน่ะ แม่จะไล่ไปไสจ้าเนี่ย ไล่ไปใส่น่ะแม่
ให้ไปกินน้ำไปเขาคอกทางใต้พุ่น
โอ้
อันไอ้น้องนั่นเราอยู่บ้านกระเดา
เตี้ย
จ้า
โอ้
แต่ว่าเอิ้นแต่น้องน้องซื่อๆน้องรักเลยว่าผู้จัก
เตี้ยโอ้
ไว้เพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆตัว
เดี๋ยวนี้เรายังเลี้ยงคือเก่าป่ะจ้ะ
ย่างย่างเลี้ยงคือเก่า
เราไปเลี้ยงใส่บุ้งเนี่ย
พุ่นบ้านกระเดาพุ่น
โอ
บ้านเราอยู่บ้านกระเดา
้ โอ้หนูกับคนนะชุ่มแสงไงล่ะจ้าจ้าหนูเห็นควายอะไรตัวหนูมากตาจากโตเนี่ยแม่อยู่เนี่ย
สามสิบกว่า
อืมมาอยู่หันนับนับได้สามสิบห้าหรือสามสิบหกนี่แหละ <laughs> จังไดเลี้ยงไหวจ้ะเนี่ย
เอาควายมันมันเลี้ยงตามธรรมชาติมันไม่ได้จับได้ผูกได้หยังนะ
อืม จ้ะแต่ก่อนมันมีจากโตเนี่ยแม่
แต่อันเอากันกับพ่อที่แรกที่แม่ก็บอก
อ๋อเตี้ย
จ้า
โอแต่ก่อนเลี้ยงสองตัวกับพ่อ
พ่อกับแม่ปันในสองตัวแม่ลูก
อ๋อปันให้สองตัวแม่ลูก
จ้า
เป็นเป็นควายมูลมังจากจากปู่ย่าตายายจังซี่บ่จ้ะโอ้แม่บัดนี้เลี้ยงโดนบันไดมันก็จะได้ประมาณสามสิบกว่าตัวจังซี่
เอากันคันผู้เฮาเลี้ยงแค่เลี้ยงดูเนาะ
จ้ะ
ออกมามันมันมีแต่โตแม่คันแม่ลูกจังซี่สามปีลูกก็ได้ลูกนำ
อืม จ้ะ
แม่ก็ได้ลูกนำก็ตื้มกันออกมา
จ้ะ
ไวๆจังซี้
จ้ะแล้วมีขายในบ่จ้ะ
มี
เตี้ยโอ้
<laughs> อันส่งลูกเรียนก็แม่น
แม่นควายนี่แหละวะเตี้ย
ค่ะ
โอ
แต่ง้เมียให้ลูกก็แม่น
ป้าดมีลูกจักคนค่ะแม่ขออนุญาตถาม
อันมีสี่สายพุ่นน่ะ
มีสี่สายป้าดแต่งลูกไผ่เบิดสุทั้งสุสี่คนเลยบ่
จ้ะ อันกับกับผู้ใหญ่บ่ได้แต่ง
อ๋อจ้ะ
ซุ้มซุ้มน้องสามได้แต่งเบิด
จ้ะ
อ่าเอาเบิดผู้ละแสนสองแสนพุ่นละ
อืม โอ้ขายควายแต่งลูกไผ่บ่แม่
ลูกไผ่
ปาดปาดปาดตาสะออนแท้จ้ะหนูเห็นเอื้อยน้องรักแล้วขายควายอั่นขี่รถเก๋งมาเลี้ยงควายแม่ตาสอนตาสะออน
หยุดหยุดหยุด ควายเรามีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆทางพุ่นมันบ่อึดหญ้าคือทางพี่
แม่น กับน้องซ้ายแล้วคือน้องเขยหึตอนนั้นก็มาขี่รถเก๋งมาอีกคนละคันโธ่สันดอกคนเลี้ยงควายนี่บ่ธรรมดาตอนเนี่ยสันดอกอันนี้แม่เลี้ยงมาจากปีแล้วค่ะตั้งแต่เลี้ยงกับพ่อสองปีตะแกไอ้สองตัวตะแก
แม่เลี้ยง มันก็สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะนี่สายใหญ่ก็ได้สี่สิบสาม
ป้าด โอ้ทอกันกับหนูเนี่ยล่ะ <laughs> โอ้เลี้ยงมาได้สี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็ตลอดชีวิตค่อนชีวิตของพ่อกับแม่ก็
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่าจุนเจือครอบครัวมาตลอด
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เคยเคยเซาอาชีพการเลี้ยงควายบ่ค่ะเคยเซาเลี้ยงบ่
ก็ก็บ่เคย
อืม
เห็นเพิ่นเคยเลี้ยง
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงขนาดอันอันลูกก็เป็นครูเป็นตำรวจเนาะบัดนี้ลูกก็เลยว่าเซาเลี้ยงซะพ่อพ่อก็เฒ่าแล้วพ่อก็เจ็ดสิบกว่าแล้วว่าซั่น
จ้ะ อืม อ
พอืตะขายขายแล้วก็แม่นป่วยป่วยแล้วก็แม่นเสียชีวิต
ม จ้ะ อ๋อจ้ะ
หลายคน ธรรมดากะอัน
แต่ของพ่อของแม่เนี่ยก็ยังอยู่นำกันคือเก่าอยู่แม่นบ่
จ้ะ
อืม
เห็นหลายคนอยู่อันเป็นแบบนี้ <laughs> สี่คนอันนี้ยังทุกคน
อันนี้เราเอาควายไปผสมพันธุ์อยู่ไสน่ะแม่
อันเว้าเรื่องของแม่นั่น
จ้ะ
นั่นเด้พ่อเพิ่นนั่น
โอ้มีมีควายจ่าฝูงอยู่นี่
จ้า
ควายคุ้มฝูง
เออสวนเขาไว้อย่างดี
โตแดงๆนั่นติแม่
จ้าตัวดำๆกว่าหมู่นี่ล่ะ
โตงามๆดำๆ โอ้ว่าสิว่าแดงๆว่าติเห็น
<laughs>
เห็นอวัยวะเพศมันแดงจั่งซี้แหม
เออ
<laughs> มีจักโตแม่ควายคุ้มฝูงอยู่นี่
มีตัวเดียวแต่ว่าคันคันรุ่นน้องสิอันน้องมาใกล้บ่ได้ดอกซนไล่บ่ให้น้องมาใกล้
อืม ติ อ๋อ
มีการใช้พ่อพันธุ์นอกฝูงจักเทื่อบ่
บ่จ้ะ
อืม
อันกะปศุสัตว์เพิ่นมาผสมเทียมเที่ยหนึ่ง
จ้ะเป็นใดแม่
บ่ติด <laughs> เพิ่นก็มาเฮ็ดตั้งโดน
อืม
มันบ่ติด
อ๋ออาจจะจับสัตว์บ่บ่ทันได้แม่นหมายถึงว่ามันบ่ถูกห่วงมันจั่งซี้แหมจ้ะ
เสีย มันก็เลย มันก็เลยก็ก็เลยจับยากซะแล้วก็เลยปล่อยเลย
จ้ะ
อันไปเลี้ยงทั้งพุ่นล่ะทางอันโน้นกระเดาพุ่น
จ้ะ
บ้านนี้กล้วยแม่มาป่วยเนาะ
จ้ะ
มีแต่ตัวใหญ่เด้ขายเก้าตัวบ้านนี้อันตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ไล่ไว้นั่น
อืม จ้ะ
บ้านนี้มาป่วยเจ็บขาเจ็บเล็บ
ควาย
บ่ขึ้นน้ำ
ควายป่วย
จ้า
อืม
บ่ขึ้นจากน้ำ
จะโดนไปไหนแม่
เอาได้สามปีเลย
อืมเว้าใหม่คือใหม่
สามปีแล้ว
จ้ะ
สามปีก็เลยบ่ไล่ไปเลี้ยงพุ่นอีกจักเที่ยไล่มาเลี้ยงแต่พี่
แม่นๆๆเพราะว่าถ้ามันเคยเป็นทางพู้นมันสิมันสิแพร่ลามมาใส่ควายเรา
ขาย คนขายออกเบิดหลายเด้ทางพุ่น
อืม
เพราะว่ามันมัน
ปีนี้ก็เป็นกันหลาย
เป็นหลาย
ปีนี้ปีนี้เป็นหลาย
เป็นตัวนี้ยังทันได้เซาอยู่นี่
ของแม่เป็นบ่ ติ
ใช่ล่ะนี่
เอาหมอมาฉีดเด้อแม่มันสิไปหาตัวอื่นจ้ะ
ย่างสิแล้วคดคด คันพ่อบ่เมาเหล้าพ่อก็มาฉีดเอาเอง
โอ้ติโอ้เป็นหมอสัตว์ของเจ้าของเองพร้อมคือดีแท้แม่
ฉีดเอาเอง
<laughs> โทษนะคะคุณแม่ชื่อหยังเนี่ย
ซื้อละคร
แม่ละครโอ้ชื่อม่วนเนาะอีแม่เป็นคนบ้านหยังฮึ
บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างโนนสว่างของพ่ออั่น
บ่ล้ม
พ่อบรม
จ้ะ
อืมพ่อบรมหนูเคยไปหาเลาอยู่เลาสิมีทีมงานของเลาดอกหนูเคยไปถ่ายหนังน้อยอยู่หั้น
แต่กี้ก็เข้ากลุ่มน้ำเล้าล่ะเพิ่นก็ไปเป็นครูฝึกกันล่ะ
จ้ะ
บัดนี้ครูนี่ก็เลยครูฉี่เรา <laughs> เลยบ่เอาไผ
อ๋อจ้ะ
เลยบ่เอาไผสิตัว
ไปอยู่กับพ่อบรมโดนบ่แม่
เอ้าเว้าเรื่องอันไหนก็มาจดเอาแต่ไทยเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
กลุ่มน้ำ
เพิ่นเป็นกลุ่มใหญ่เด้เนาะอยู่เนี่ยเพิ่นเป็นกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยเด้เนาะ
แม่น
จ้ะ
แต่ก่อนนั่นแม่นแม่นเพิ่นเป็นพี่อ้าย
จ้ะ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นหัวหน้ากลุ่มเพิ่นก็เปลี่ยนกันเรื่อยๆ
อืม จ้ะ จ้ะ
สามชุดสี่ชุดแล้วล่ะ
อืม
เปลี่ยนหัวหน้ากลุ่ม
จ้ะ
ปีว่างหันขาย ขายควายเถิกสามควายแม่สอง
อืมได้ราคาดีบ่แม่
มันควายแม่มันก็บ่โตใหญ่คือหมู่เนาะ
จ้า
มันมันก็ได้อยู่ดอกตัวละ
เพิ่น
สองหมื่นกว่า
อืม เพิ่นก็มาวัดเอาราคาควายเนื้อเนาะ
จ้ะ
คันว่าราคานี่น่ะ
นั่นนะ
จ้ะ
อัน
แม่บ่คิดถ้าอยากจะเลี้ยงควายอันโครงสร้างใหญ่ๆติเอาควายพ่อพันธุ์ดีๆมาทับจังซี่แหม
อุ้ยแม่เฒ่าแล้วแม่เลยขี้คร้าน
แม่นบ่อืมก็เลี้ยงตามอัตภาพเฮานี่ล่ะเนาะนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าหั้นบ่ถิ่มแม่นบ่แม่
อันผู้หลานเคยนั่น ก็ก็ก็เป็นคอกอยู่นำกันล่ะของเขามันก็สี่สิบห้าสิบตัวพุ่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ซื้อพ่อพันธุ์มา มานี่ก็เลี้ยงยากก็เลยขายปีกายนี่
อืม อ๋อมันอยากเอายากจักหน่อย
อยากเอายาก
จ้ะ
อันเพิ่นก็ได้อยู่ดอกตัวละห้าหมื่น
อืม
เพิ่นก็ขายออกสองตัวพ่อพันธุ์เพิ่นนั่น
จ้ะ แม่คันคันหนูอยากได้ แม่สิขายให้หนูตัวละเท่าใดน่ะควายควายอันอันแม่กับลูกจังซี่แหม
โอ้ยก็จักแล้วเนาะ
<laughs> ปกติแม่ขายราคาเท่าใด
ส่วนมากแม่ขายแต่ควายเฒ่าควายจ่อยควายหยังออกนี่จ้ะ
ติ อ๋อจังควายที่จะออกลูกแม่แพร่ลูกเนี่ยเก็บเก็บไว้แม่นบ่
หลานสาวมันก็ขายเนาะ
อืม
อันยายขายควายอัน รอสิออกเนี่ยมันว่าสิออกเนี่ยเพิ่นซื้อตัวละสามหมื่นอยู่เด้ว่าซั่น
จ้ะ เออ
แต่ว่าควายเขามันก็งามอยู่
จ้ะ
อืม
ควายควายมันลูกมีจักตัวบ่แม่
มันออกเบิดแล้ว
ติ
มันมารู้ว่างหันเด้ว่างมันตายว่างเขาเป็นโรคนั่น
อืม
ห้าตัวพุ่นออกมาตายเบิด
อืม
รอรอสิอัน รอสิคลอดนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นมาตายออกมามัน
อยากได้ควายแม่ลูกไหมแม่ <laughs> เขียวซื้อควายแม่ก่อนนะ
<laughs>
<laughs> หนูหนูอยากได้ไปไว้ถ้าสืบอันมองอนุรักษ์ควายไทยทั้งพุ่นนั้นจังซี่นะ
อันอยากให้ไปเบิ่งพุ่นแล้วควายไอ้หนงพุ่นอ่ะ
เตี่ย
บ้านกระเดาพุ่นมันงามมันบ่คือกันกับจังซี่เด้ออดปวดเอ็ดแปดนี่
อัน เคยเอาเบอร์แล้วไว้บ่ฮึพี่บ่เคยได้เนาะ
เคยอยู่
แต่ว่าจำบ่ได้เนาะมันโดนแล้ว มาหาเราตั้งแต่อันยังบ่มีหยังเด้
เล่าควายมาอยู่พี่
มีแต่ต้นไม้ตะเกียมาเนี่ย
เล่าควายมาพี่มันได้สี่ปีแล้วติ
อืม
สี่ปี
พอวัดหนูเห็นควายตัวหนึ่งเขามันแปลกๆเออนั่นแม่นั่นแม่ตัวที่มันยืนอยู่เนี่ย
เอออีตู่มันน่ะ
นี่แม่มามาถ่ายอยู่หม้องนี่พอวัดนี่ใกล้ๆเนี่ย นี่แม่ เฮ้ยคือเป็นตาฮักแท้ อันนี้มันเป็นควายแม่ติแม่ เนี่ย
ได้ลูกลูกเพิ่นเด้ทั้งงานนั่น
โอ้ลูกเพิ่นที่น่ะทั้งนานน่ะโอ้ยมาคืออุ้มบุญแท้
เพิ่นได้ลูกสาวแล้ว
อันตอนนี้เราท้องมาไหนแม่
กำลัง
เราซื้อนางหยัง
ได้ตัวใดตัวตู้บ่
โตตู้เนี่ย มีซื้อป่ะจ้ะเนี่ย
ตาแล้ววันนี้ตู้กระบีว่าซั่น
โอ้ยตู้กระเบีย
ตู้กระบี อันนี้ก็ตู้ตู้ตัวนี้ลูกเพิ่นก็ตายได้นี่
อ๋อ ตัวใดจ้ะ
นี่นี่ตู้ฟากกัน
ตัวย่างไปเนี่ยแต่
จ้ะ งามงามออกมาลูกตัวแม่ขาวจานพานมาตาย
จ้ะ
ให้ตามาเลี้ยง ตาบัดว่าสังเกตไปนอนแต่อยู่หาดสวรรค์พุ่นเพิ่นไปออกใส่น้ำตาย
จ้ะ ส่วนมากควายแม่เราเนี่ยสูงประมาณร้อยยี่สิบกว่า
จ้ะ
เนาะประมาณเนาะโดยโดยประมาณ ประมาณร้อยยี่สิบห้าจ้ะควายของแม่เราของฝูงแม่เราเนี่ยแม่ได้ปลูกหญ้าบ่คะเนี่ย
บ่
ให้เรากินตั้งซี่แล้ววะเตี้ย
บ่กินธรรมชาติ
ส่วนมากท่านี้เขาเจ้าปลูกหญ้ากันบ่
บ่เคยปลูกที่บ้านกระเดาเด้
เตี้ย
บ้านกระเดาเพิ่นปลูกรอวัดไปสิรอบ้านหมู่ไอ้นงเพิ่นปลูก
บ้านพวกหนูนี่ปลูกหญ้ากันหลายเด้ มันบ่ค่อยมีอัน
บ้านนั้น
เดินกว้างจังซี่
บ้านหยังเกาะ
นาชุมแสง
โอ้บ้านไหนเป็นเสียง
จ้ะ
ไปชุมแพ
แม่เคยเลี้ยงควายหลายสุดนี่จักโตจ้ะ
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เตี้ย
ยังอยู่สามสิบนี่ล่ะ <laughs>
โอ้ยังอยู่สามสิบกว่าเนาะ แม่แม่ได้ขายทุกปีบ่ควายนะ
ขายขายแทบทุกปีล่ะ
โอ้
ไปไปเฮ็ดประกันมันขายส่งประกันปีละแสนพุ่น
จ้ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งได้แห่แสนอยู่แม่นบ่
จ้ะ
โอ้พวัดจ้ะ
ได้ ได้ขายประมาณจากตัวครับแต่ละปี
สี่โตห้าโต
ถึง
อ
หกืโต
ม ก็ถือว่าการเลี้ยงควายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพของแม่เราได้คือกัน
จ้ะ
จ้ะคือแบบว่าบ่ต้องไปเฮ็ดงานทางใด
อัน อาชีพหลักก็ทำนา
จ้ะอาชีพหลักทำนา
<laughs> อาชีพหลักก็ทำนา
อาชีพรองเลี้ยงควาย
จ้ะ
<laughs> บัดนี้มาเบิ่งแล้วอาชีพรองนี่ได้เงินดีคือกันจักอันไหนหลักจักอันไหนรองบัดเนี่ย
<laughs> อันหมู่เพิ่นว่าหมู่เพิ่นเลี้ยงปลาเนาะ
<laughs> จ้ะ
ตำรวจตุ้ยแล้วเลี้ยงปลายาย พวกผมเลี้ยงปลาเนี่ยผมหว่านเงินลงน้ำซุมื้อ
แม่น
ยายบ่ได้หว่านอันเงินคือพวกผมเด้แต่ว่าหังลงแรงเลี้ยงควายว่าซั่นนะ
จ้ะ
<laughs> เลี้ยงตามธรรมชาตินี่ล่ะว่าซั่นดอก
จ้ะ แต่ว่าเฮาเลี้ยงมันเฮาก็ฮักมันเด้แม่
จ้ะ
จังหนูไปทำรายการนี่โอ้ยไปเห็นเขาน้อยใส่หนูแล่นหยอกโลด <laughs>
อันเพิ่นเลี้ยงปลาอยู่พุ่นโอ้ย บ่มีเงินซื้องัวซื้อควายเลี้ยงก็เลี้ยงปลานี่ล่ะว่าซั่นอันยามนั้นมาก็บ่มีหม้องเลี้ยงยามน้ำขึ้นมา
จ้ะ อืม
ยามน้ำขึ้นมาบ่มีหม้องเลี้ยงก็เลี้ยงปลาซั่น
จ้ะ
เลี้ยงปลาก็ได้ใช้
เพิ่นเลี้ยงหม้อง หม้องอยู่นั่น อันติแม่ที่เป็นแพนั่นติ
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดอันกระชังไว้ติ
จ้ะเฮ็ดอยู่
แล้วก็เอาหัวอาหารไปหว่านให้เลาจั่งซี้ติ
จ้ะปลาอยู่ในนั่นล่ะ
อ๋อ หลังจากนั้นก็เอาเรือขี่ไปเอาปลาติ โอ้มันก็ต้องใช้ใช้งบอยู่เดะเนาะ
ใช่
หลายเติบ ควายผู้น้อยก็มีอยู่
<laughs> อยู่หังบ่หลาย <laughs> บ่ให้มันใหญ่ <laughs> บ่อยากให้มันทับกันส่วนมากบ่อยากให้
จ้ะ แม่นๆ คันคันมันทับกันมันสิเป็นเลือดชิด
นี่ล่ะ
ลูกมันสิฟอมันสิน้อยมันสิหลอดจ้ะ
หลอดลง <laughs> หลอดลงจั่งซี้ล่ะ
มันสิเป็นท้องเอาป้อไอ้แป้ ส่วนมากแม่ให้มันทับกันบ่
ทับกันแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติจั่งซี้แหละ
ติ อืม แต่ถ้าเราไปทับควายจากฝูงอื่นจั่งซี้ลูกมันน่ะมันจะทรงโตมันจะงามจั่งซี้แหมจ้ะ
แม่น
ส่วนมากแม่ขายแต่ควายผู้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วอั่น ควายคุ้มฝูงเนี่ย ได้เปลี่ยนดูบ่ หรือว่า
ก็
เอาไว้ประจำเลย
ก็ตัวใดมันบ่งามก็เอาออกตัวใดมันดื้อก็ขายออก
โอ้มีการเปลี่ยนอยู่เนาะ
<laughs> มีการเปลี่ยนอยู่
จ้ะ โอ้ยหมอพวัดมื้อนี้มาคุยกับแม่แล้วม่วนๆ
จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวมื้อหลังเขาค่อยสิมาเล่นทางนี้อีกเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
จ้ะ
โอ้ยอยากให้ไปบ้านกระเดาพุ่นน่ะ
บ้านกระเดา
บ้านโน้นกระเดาบ้านนั่น
ไปทางพุ่นสิให้แม่
โน้นรักนั่นล่ะไปทางนี้ก็ได้
หนู
ไปนาวานี่ก็ได้
หนูมีแฟนคลับอยู่เด้บ้านโน้นกระเดาเราเป็นครู
เออ
เราว่ามาเยี่ยมมายามเนี่ยเด้อสันว่าเราเลี้ยงควายสิบหกตัวเราเป็นครูผู้ชาย เราซื้อหยังบุเราบอกซื้อมาอยู่จำมาได้
กล้วย
เราให้เบอร์ฮอดเบอร์โทรมา
กล้วยเพิ่นงามกล้วยเพิ่นบ่อึดหญ้าคือทางที่
จ้ะ <laughs> เอามื้อนี้เฮาก็ลาคุณแม่ไปก่อนนะพ่อวัดเนาะ
<laughs>
จ้ะ
เดี๋ยวให้แม่เรา ไปน้ำควายเราตามสบาย
จ้ะ
เอามื้อนี้พี่และมีก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆจ้าสวัสดีจ้า <laughs> เอาพ่อวัดมื้อนี้เขาจบคลิปเท่านี้เนาะ มือใหม่มือหน้ามาพ้อกับพี่แลมมี่อีสานรีวิวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปเบิ่งควายอยู่ไสนั่นก็ต้องติดตามตอนต่อไปจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
จ้าบ๊ายบาย
<laughs> โชคดีค่ะแม่
จ้า
<laughs>
อัน ตะกี้มันเลี้ยงอยู่ทางพุ่นน้ำบกลงเนาะเพิ่นมาไทย
อืม
อยู่สิ
จ้ะ
ก็ไปเบิ่งนู้ แต่เบิ่งอยู่ตัวละว่าจะเนาะ
<laughs> มันธรรมชาติมันดีทั้งนี้มันงาม ตะกี้หนูหนูมาตอนเที่ยงเที่ยงควายหลายหลายแต่ว่ามายามฝน
เด้ โอ้
แสดงว่ายามฝนมันสิไล่ไปท่อนพุ่นเนาะหนองหาดมันบ่
<laughs>
<laughs> ทั้งทั้งพี่สิมีบ่เนี่ยแม่
มีอยู่คอกหนึ่ง
จ้ะ หนูเอารถกระบะมาหนูก็เลยบ่กล้าลงเอ้ยหนูเอารถเก๋งมาหนูเลยบ่กล้าลง สุเที่ยหนูใช้รถกระบะมา มื้อนี้มันนั่นมันหนาวแล้วมันนั่นสตาร์ทบ่ติดรถกระบะน่ะ
เออ
<laughs> ก็เลยได้รถเก๋งน้อยมา เลยบ่กล้าลงปานใด <laughs> เอาตามสบายค่ะแม่ จ้า
ไป กลับบ้าน
<laughs>
งานอีสานเที่ยวบ่ได้มาเที่ยวน้ำหมู่ติ
อันหนูไปอบรมอยู่ขอนแก่นจ้าเลยบ่ได้มา <laughs> ทางพุ่นก็มีงัวได้พี่น้อง แต่ว่ารถพี่แหลมของไปบ่ฮอด
เอาไว้วันนะเอา
เอาไว้งวดหน้า
เอารถกระบะมา
จ้ะทางพี่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายหลาย
อัน
นี่เด้อจ้า ตึ๊บ เอ้า พระวัดฝากนมเนี่ยเป็นหยัง เออ ป้าได้วัน มากินบักทันได้วัน เก็บไปฝากพ่อใหญ่วันก่อนนะควายดอนก่อนนะ เอ้ยพระวัดกำลังเป็นตาแซ่บ คุณแม่หักเอางานไปบ้านเฮาบ่ อยู่ข้างล่างก็หลายอยู่ ห้วยสมบูรณ์ดีพร้อมแม่เนี่ยบ่มีอันนอน บ่มีนอนดอกเพราะว่า อ้าคิดฮอดสมัยตะกี้เด้ไปเลี้ยงควาย กับหมู่แหม่แต่เป็นเด็กน้อยตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ มสองมสามแหม่กำลังขี้ดื้อตะเกียกำลังหัดมักเป่า <laughs> นี่แล้วพากันไปเก็บบักทันอยู่แล้วมากินนะนี่นะ นี่จ้ะ แซ่บเด้เนี่ย อันนี้แหละบักทันจากธรรมชาตินะพี่น้องบ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้อัน เห็นไหม ป้าข้างล่างก็โดนหลายแท้พุ่นน่ะ จึ๊บ นี่ล่ะ ไปเฮาไปบ้าน ประกลับบ้านแล้ว รักรออยู่
กินไหมเบิ่งได้ไหมบักทันน่ะ
สู่อ้อมใจ เนี่ยเพราะว่า กำลังเสียบของท่านกำลังเสียบ <laughs> เพิ่นไกลไปไกลมาก็สิว่านั่งนี่เฮ็ดหยังน้อว่าติกินบักทันนะจ้า <laughs> แซ่บ มันจะเป็นรสชาติ เปรี้ยวหน่อยนึง หวานหน่อยนึงออกไปเปรี้ยวหวาน แซ่บ มันหน่อยนึง สามรสชาติในหนึ่งเดียวเพราะว่า โอ้เพิ่นติดมา ปะ